สวัสดีครับพบกับหมียามว่าง EP ทำอาหารครับEP นี้เราเอา ผักจากเหลือจากตู้เย็นที่บ้านนะครับเอามาทำอาหารกินกันครับ เรามาดูกันครับว่าวันนี้เราจะทำอะไร ผักต่างๆครับ น้ำมันหอยซีอิ๊วขาว รสดีน้ำตาล กระเทียมพริกใครไม่ใส่พริกก็ได้นะครับแต่ผมจะใส่มันเผ็ดหน่อยน้ำมันน้ำปลา เริ่มทำกันเลยครับ ใส่น้ำมันลงไปครับ ใส่กระเทียมกับพริกครับ ผัดให้หอมครับ ใส่ผักลงไปเลยครับ ผัดผักนะครับ เพราะมันจะไม่มีหมูใครจะใส่อะไรก็ได้แต่ผมผัดผักเฉยๆครับ ใส่น้ำลงไปครับ น้ำต้ม โอเคครับ เดี๋ยวรอให้ผักสุกนิดนึงแล้วก็มาปรุงรส แล้วก็ชิมกันเลยครับ โอเคครับเรามาปรุงรสกันเลยครับ น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวน้ำตาลแล้วก็รสดีใส่ไปเลยครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน น้ำปลานิดนึงครับ จุ๊บ กลิ่นหอมขึ้นมาแล้วครับผม เสร็จแล้วครับดับไฟ เทใส่จานเลยครับ เชิญชมทางนี้ครับ เรามาชิมกันเลยครับ นะครับฝากติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับว่าเราจะมาทำอะไรกัน ขอบคุณที่กดแชร์กดไลค์กดหัวใจให้กันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ